อืม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้มันเข้าทางนิดนึงเดี๋ยวนะปึ๊บ <coughs> อ่าโอเค อ่ะคุยกันนิดนึงนะ อ่ารอเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว สวัสดีคุณเสม็ดนะฮะ อาจจะเสียงดังไม่ได้นะครับ คุยธรรมดา ไม่ต้องตื่นเต้นเร้าใจอะไร ครัวซองเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อเดี๋ยวนะ น้องขอโซดาน้ำเปล่าเอ้ยโซดากับน้ำแข็งแก้วหนึ่ง โซดาเปล่าเนี่ยครับ สวัสดีหนูนิดนะฮะ สวัสดีคุณจารุณี อ่าพี่เอื้อมพร สวัสดีทุกคนเลยนะครับพอดีผมมาอยู่ร้าน Get Idea สกลนคร นะครับ อยู่กลางเมืองเลยครับทุกท่านใครมาสกลนครแล้ว อยากจะหาที่นั่งคุยกันนะฮะ หาที่นั่งคุยกันทานอาหาร เบาๆ เท่าที่ดูก็เป็นอาหารเบาๆ แล้วก็มีกาแฟ มีน้ำปงน้ำปั่นครบ นะครับ ก็มาที่ร้าน Get Idea ได้นะฮะ อ่า อ่าพี่คำปุ่นสวัสดีครับ คุณอมพรนะฮะพอดีผมเพิ่งเสร็จงานศาล เพิ่งไปคัดนู่นคัดนี่ออกมาเสร็จสับแล้ว ก็ มานั่งรอลูกความนะฮะ เดี๋ยวจะมีท่านด็อกเตอร์ เอ่อนัดผมมาคุยเรื่องงานนิดหน่อย <coughs> คุณนานาสวัสดีครับ คุณสมสมชาญด้วยนะฮะ ชอบความซ่าครับ กินแต่โซดานะฮะ แต่พยายามจะเลี่ยงเป๊ปซี่เลี่ยงอะไรพวกนี้เพราะว่ามันหวานเกินไป ชื่นใจ พี่จิตติมาสวัสดีครับ คุณกำไรคุณจันทนาสวัสดีครับ ท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ก่อนนะ อันดับแรกท่านต้องกดไลค์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับทุกท่าน มีข่าวดีมาบอกครับอ่ามีข่าวดีมาบอกนะครับ ก่อนจะเดินทาง ก่อนที่ผมจะเดินทางนะครับ ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ นะไม่ต้องด่วนอะไรทั้งสิ้นครับเลอะเทอะครับ นะฮะ นะฮะเอออะไรก็ต้องด่วนก่อน หรือไม่ก็ต้องว่าเปิดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นครับ คุยธรรมดาเนี่ยคุณนอกสายตาสวัสดีครับ คุณกำไรนะฮะ ทุกท่านครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะฮะ ยังขาดอีกประมาณสิบกว่าท่าน นะครับ ยังขาดประมาณอีกสิบกว่าท่านจะครบ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับซับนะฮะ นะครับให้ทุกท่านช่วยกดอีกสิบกว่าคนนะฮะคุณกำไร คุณสวนผัก คุณโชคนะครับนะฮะสวัสดีมากแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ อ่า วันนี้ฮะวันนี้วันนี้มีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีของสาวิตรีนะฮะ นะครับส่วนเรื่องอื่นผมคงไม่ต้องพูดนะฮะ นะครับการตอบโต้กัน การ เถียงกันไปเถียงกันมาก็เป็นหน้าที่ของยูทูบเบอร์แต่ละคนก็แล้วกัน นะ สวัสดีคุณเมย์คุณหนูดีลาลานะครับอุ้ย คุณหนูดีลาลาสวัสดีครับคุณยุพาคุณชัยรัตน์ กดไลค์ก่อนนะยังมีเวลาครับเดี๋ยวครบห้านาที คุยเข้าเรื่องเนื้อหาสาระตอนนี้ผมนั่งรอลูกความอยู่ที่ร้าน Get Idea นะครับเดี๋ยวสักครู่ท่านดอกเตอร์ก็จะมา ก็คงได้คุยงานกัน ในระหว่างรอผมก็สั่งน้ำสั่งท่ามากิน นะครับคุณน้องนางสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่น้องนางนะครับคุณสมชาญด้วยนะฮะ คุณ คุณไพบูลย์นะฮะสวัสดีครับ พี่นงครานคุณจิติมานะครับ อ่าขอบคุณมากครับที่กดแล้วนะคุณวีโว ช่วยกันคนละหนึ่งกดนะฮะ ให้มาถึงสักหนึ่งร้อยไลค์ก่อนตอนนี้เพิ่งเริ่มสตาร์ทมาไม่เกินกี่นาทีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่าน นะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่านนะครับแล้วก็อีกประมาณหกสิบกว่าไลค์ อยากจะได้สักหนึ่งร้อยไลค์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาคุยกัน นะ โอ้วันนี้เหนื่อยมากครับตั้งแต่เช้านะทุกท่านนะ ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าผมก็ตั้งแต่แปดโมงครึ่ง นัดลูกความที่ศาลเก้าโมงครึ่งอำเภอ สิบโมงนัดเจอพัชรมนหรือสาวิตรีที่ จุดนัดหมาย นะครับวันนี้ข่าวดีฮะ ไม่ดึงไม่ดึงคดีความครับทุกท่านครับวันนี้ข่าวดีนะครับ คดีแพะแบะแบะแบะนะครับที่ที่มีการอุทธรณ์กันมาเนี่ยนะครับ วันนี้ได้ยื่นแล้วนะครับ นะครับยื่นต่อสู้แบบเต็มอัตราศึก นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไหลหรือท่านไหลหรือน้องไหล นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีการดึงคดีไม่ดึงครับ นะคดีกระจอกกระจอกคดีง่ายๆนะครับเขียนไม่เกินสัก สิบนาทีก็เสร็จละ นะ เมื่อวานมีคนเรื่องดิ้นเรื่องละเมิดนะโอ้ยปัญญาอ่อน นะครับนะอ่านะ เดี๋ยวเช็คบิลรวมกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวอ่าปัญญาอ่อนครับ เรื่องนี้ผมต้องมีคนรับผิดชอบผมจะไปร้องสื่อโอ้โห กล้าๆหน่อย กล้าๆหน่อยนะจ๊ะ อย่ามัวแต่ น้ำลายจริงๆมีคนต้องรับผิดชอบกับผมแล้วไปชอบเรื่องอะไรครับเขาอยู่ระหว่างการพิจารณา ด่วนครับพี่น้องด่วนนะ ต้องมีคนรับผิดชอบกับชีวิตเน่าๆของผม นะ เฮ้ยไม่ผิดกลัวอะไรวะจริงๆพูดตรงๆ นะไม่ผิดกลัวอะไร โธ่ นะผมจะไปร้องสื่อปะโถเอ้ย นะ ผมจะไปร้องสื่ออย่างนู้นร้องใช่ไหมพอไหม เท่าไหร่นี่ป่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะ อ่ะนะนะผมจะไปร้องสื่อ ไม่ไปลูกหมาเอาเปล่า ฮะ <laughs> เอาเปล่า เออจะไปร้องสื่อปะโถ เขานำเสนอข่าวสารตามความเป็นจริง เขาเป็นนักข่าวของแท้ไม่ใช่มีคนบางคนไปอ้างตัวเองเป็นนักข่าว นะนักข่าวประเภทอะไรก็ไม่รู้วันวันหนึ่งมานั่งพูดวิจารณ์คนแบบ บิดเบือน นักข่าวอะไรก็ไม่รู้ นะ นักข่าวอะไรก็ไม่รู้ เนอะ ที่ เอ่อ ออกมาบอกว่าอะไร บัตรผมเพิ่งหมดฮะไปต่ออายุ แม่งเลอะเทอะ เขาถามกลับบอกว่า เป็นนักข่าวเนี่ยนำข่าวอะไรเสนอให้กับทางสำนักพิมพ์หรือไอ้สำนักข่าวบ้างไหม ไม่มีครับผมผมผมชอบเล่านิยายครับ คดีที่ภาคสี่เนี่ย ตัวเองยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหา ยังไม่ได้ตกเป็นจำเลย สวัสดีครับพี่ประกรณ์ นะ นะฮะถูกต้องครับ คุณจิติมาครับร้องให้ตรวจสอบว่ามันมีไอ้ คนบางคนเนี่ยที่มีการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล นะฮะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล แล้ว เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ยังไม่ได้มีอะไรเลยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาบอกผมจะร้องซื่อ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบกับชีวิตผม นะ มึงกล้าๆหน่อย ถ้ามึงกล้าจริงนะกูจะยกนิ้วให้มึง มึงกล้าร้องไหม เอออย่ามัวแต่น้ำลายจริงๆอ่ะนี่พูดตรงๆนะไม่ได้ท้านะ สื่อเนี่ยเขาคงกลัวมึงอ่ะ อุ้ยเขาบอกฝากบอกตัวสั่นไปหมดแล้ว แพนด้า สื่อเขาฝากมาบอกว่าเขากลัวมึงอ่ะจนตัวสั่นไปหมดแล้ว นะ เออเพราะฉะนั้นนะอย่าดิ้น ด่วน ด่วน ไม่รู้ด่วนโคตระแม่โคตระพ่ออะไรก็ไม่รู้ด่วน เปิดแล้วนะไม่รอแล้วนะโอ้โหอะไร อะไรของมึงนักหน้า นะ นะ สวัสดีครับคุณช็อกโกแลตนะฮะ แม่ แม่เคยเจอตัวจริงทนาย ตัวจริงคือโง่เฮงดีมาก เอ๊ะที่ไหนครับแม่เจอผมที่ไหนครับ เป็นคนเก่งฉลาดใช้ชีวิตคุณแม่ครับคุณแม่เจอที่ไหนอ่ะ โอ้ยพี่ไทยธรรมฤทธิ์ แม่งกล้าฟ้องหรือเปล่า เออมึงกินดีหมีดีเสือมามึงกล้าฟ้องสื่อไหม อย่าโมแต่ขี้คุยเอาพูดตรงๆขี้คุย นะ ทุกวันนี้ถ้าไม่หากินกับดำเนี่ยนะคงไปไหนไม่ได้ ถ้าไม่หากินนะครับ กับดำเนี่ยมึงคงไปไหนไม่ได้แล้วไอ้แพนด้า แต่ละเรื่องแต่ละราวของมึงนี่นะโอ้โห หัวข้อนี่เหลือแดกเลยแต่ข้างในกลวง <laughs> นะ นะพูดตรงๆคุณซาน่านะ นะคุณคุณเมฆสวัสดีครับคุณเซียว นะครับ คือมึงตั้งหัวข้อนี่นะกูคิดว่าเกิดสงครามโลก แต่พอเข้าไปดูนี่แม่งชินจังเลย เป็นเรื่องตลกอย่างเดียวเลยอะ พูดอะไรเป็นตุเป็นตา นี่ก็แปลกนะไอ้พวก เอฟ ซี ที่ไปนั่งฟังนี่กูก็งงเหมือนกัน นะ มึงฟังให้ดีนะไอ้การละเมิดอำนาจศาลกับการวิจารณ์คดีมันต่างกัน วิจารณ์คดีเช่นบอกว่าเออคดีเนี่ยผมเห็นว่า น่าจะมีโอกาสยก ร้อยละเก้าสิบร้อยละสี่สิบร้อยละหกสิบว่าไปติดอะไรร้อยเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่การที่ใครบางคน ไปอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วบอกว่าตั้งธงมาเรียบร้อยแล้วว่ายกเนี่ยอันนี้เขาเรียกละเมิดอำนาจศาล ฟังให้ดี นะ การวิพากษ์วิจารณ์กับการละเมิดอำนาจศาลมันต่างกันเยอะ มีคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาแค่พูดว่า เออเออมีโอกาสยกมีโอกาสยกมันไม่ใช่ไปดูดีๆไปดูบริบทให้ดีๆอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะ ไปดูบริบทให้ดีๆว่าคนบางคนพูดเนี่ยเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ปกติไม่เป็นไร เท่าที่ดูพยานหลักฐานของฝ่ายจำเลยแล้วน่าเชื่อถือกว่าโจทก์ ฝ่ายน้ำหนักฝ่ายโจทก์ไม่ค่อยดีการยึด วัตถุพยานหลักฐานต่างๆไม่ไม่ถูกต้องน่าจะมีโอกาสยกมี เหตุอันควรสงสัยว่าไปครับแต่การที่คนบางคนพูดว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความเห็นอย่างนี้ และศาลอุทธรณ์มีการตั้งธงไว้เรียบร้อยแล้วว่ายกเนี่ยเขาเรียกว่าการละเมิดอำนาจศาล ส่วนศาล นะครับส่วนศาล จะพิจารณาไงเป็นเรื่องของคณะกรรมการนะฟังให้ดีๆอย่าออกมาดิ้นพลาดพลาดเป็นลมบ้าหมู อย่าออกมาดิ้นเป็นลมบ้าหมู นะ ไม่ต้องแสดงความวิตกกังวลถ้าตัวเองไม่ผิดใจเย็นๆล่มๆเนาะ จบเรื่องไอ้แพนด้าไปก่อน เดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเรื่องเรื่องคดีที่อุทธรณ์วันนี้ได้ยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับ วันนี้ได้มีการยื่นอุทธรณ์คดีแพะเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สาวิตรีกับผมเนี่ยได้มีการยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ดึงเวลาครับเพราะว่าคดีพวกนี้เป็นคดีที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน คดีแบบหมูหมู นะฮะเออคดีแบบหมูหมู นะ แล้วก็ นะ อยู่นี่ครับอยู่นี่มาตรงนี้เออ นะคดีแบบหมูหมูอันเนี้ยครับ คดีแบบหมูหมูคดีแบบไม่มีอะไรในกอไผ่ นะ ขนาดไอ้ พยานที่อ้างว่าเป็นพยานปากสำคัญเป็นประจักษ์พยาน เดินทางมาไกลหลายร้อยกิโล ในการเขียนอุทธรณ์กลับไม่เอาเข้าไปครับ นะ ในการในการเขียนอุทธรณ์กลับไม่เอาเข้าไปอ่าจ่ายแล้วครับไปได้เลย เออ ในการเขียนอุทธรณ์ นะครับ เออ กลับไม่นำเอาพยานปากนั้นน่ะ รู้ไหมพยานปากไหนพี่น้อง เออพยานปากนั้นน่ะที่เดินทางมาไกลเหนือตอนล่างกลางตอนบนน่ะ นะเชื่อไหมครับว่าทนายเขาไม่เอามาใส่อยู่ในอุทธรณ์เลยเพราะอะไรด้วยครับเป็นพยานเป็นพยานที่เป็นเป็นปฏิปักษ์ หน้าแหกครับเป็นพยานที่เป็นปฏิปักษ์ เป็นพยานที่เป็นปฏิปักษ์กับตัวจำเลยหงิกเลยครับพี่น้อง <laughs> แล้วอุทธรณ์นั้นไม่มีอ้างเอกสารอะไรเลยครับ นะอุทธรณ์ไม่มีอ้างเอกสารเลยนอกจากประจำวันอย่างเดียว <laughs> หวานเจี๊ยบพี่น้องครับ นะเอาพูดง่ายๆก็คือผมดูแล้ว อุทธรณ์ของโจทก์เนี่ยผมว่าผมว่าไม่ค่อยมีอะไรพิเศษ นะ ไม่ค่อยมีอะไรที่พิเศษพิสดารอะไรเป็นเป็นอุทธรณ์ที่แบบพื้นๆ ก็คือเป็นอุทธรณ์ธรรมดาธรรมดาที่เขียนออกมาลักษณะเป็นการอธิบายความที่เบิกความมาแค่นั้นเอง คุณแมงปอสวัสดีครับ คุณเสือสวัสดีครับเพราะฉะนั้นคดีที่ผมเขียนแก้อุทธรณ์ให้กับพัชรมนไปผมว่าหวานเจี๊ยบ <coughs> นะ <coughs> นะ คือก็ไม่อยากจะบอกว่าชนะนะอืมอ่ะโอ้ท่านมาเร็วจังเลยสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านสั่งกาแฟก่อน
เขาเข้าเกตละ
อ๋อเอาท่านนั่งก่อนท่านนั่งก่อนแป๊บหนึ่งแหมผมคิดว่าจะมาเลทหน่อย
ได้
ท่านท่านท่านสั่งก่อนก็ได้ท่านสั่งกาแฟอะไรกินก่อน
เราจะไม่ให้ท่านทำธุระ
นะ ผมขออีกสัก สิบนาทีพี่
ได้ครับได้
อ่ะทุกท่านครับไอ้เรื่องอุทธรณ์ผมบอกแล้วนะครับว่าเรายื่นแล้วเนาะ นะครับเรายื่นแล้ว และการเขียนอุทธรณ์คดีนี้เป็นการเขียนอุทธรณ์ที่ผมแบบเบาเบาสมองมาก ไม่มีประเด็นอะไรเลย นอกจากอ้างประจำวันว่ามีคนมาซื้อของของกูไปอย่างเงี้ยแค่เนี้ย อ้างประจำวันว่ามีคนมาซื้อของของฉันมีคนมาซื้อของของฉันแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเขาซื้อ ชั้นต้นแพ้ครับ ชั้นอุทธรณ์ยิ่งไปกันใหญ่ครับอ่าผมบอกได้เลย นะฮะ เออ นะฮะ เออสงสัยจะต้องลงแล้ว อ๋อมาแล้วเอางี้เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสวัสดีครับท่านท่านนั่งก่อนครับนึง เอางี้ เอฟ ซี ผมไม่คิดว่าพี่เขาจะมาเร็ว อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อน เดี๋ยวผมขึ้นใหม่ นะเดี๋ยวเย็นๆผมขึ้นใหม่นะพอดีท่านด็อกเตอร์กับคณะทำงานท่านมาแล้ว พอดีผมขออนุญาตคุยงานก่อน นะผมขออนุญาตคุยงานก่อนเพราะว่าเอ่อผมคิดว่าจะมีเวลาสักประมาณสี่สิบนาทีท่านมาเร็ว นะงั้นเอางี้ เดี๋ยวเรื่องของ พระที่มีเรื่องกันอยู่ในทุกวันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นรอบเย็น ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะทุกท่านนะอย่าว่ากันนะเดี๋ยวมีอะไรเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ